ใครที่มาจังหวัดตรังนะคะ ขอฝากร้านที่ห้างสิริบรรณนะคะ ของเปรี้ยวอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ หน้าสเวนเซ่นนะคะ ตอนนี้ก็มีผ้าหลายๆตัวเลยนะคะ ก็มีตัวนี้ก็ เก้าสิบเก้า บาทโรงงานนะคะ ตัดมาแล้วสวยมาก หรือเอาไปนุ่งได้เลย เพราะผ้าตัวนี้เย็บถุงแล้วนะคะ สามารถนุ่งได้เลยไม่ลื่นซับน้ำนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ ผ้าถุงสำเร็จเนี่ยเวลาใครจะไปงานแล้วก็หาผ้าไม่ได้นะคะ ให้เข้าไปดูที่ห้างสิริบรรณนะคะ ของเปรี้ยวมีงานสำเร็จอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น เอวยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปดนะคะ ตอนนี้ก็มีอ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ พันติดตะขอนุ่งได้เลยนะคะ สามารถใส่ตะขอตามเอวเราได้เลยนะคะ ผ้าอัดกาวเรียบร้อยอ่ะแล้วก็มีชุดเสกนะคะ ชุดเสกอันนี้ก็มีตอนนี้น่าจะมีอกสามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสองนะคะ ตอนนี้นะที่พร้อมส่งอยู่แล้วก็มีเสื้อคุณผู้ชายนะคะ ใครหาเสื้อคุณผู้ชายตอนนี้นะคะ ก็เข้าไปได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเชิ้ตแขนสั้นแขนยาว อ่าคอพระราชทาน อ่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผ้าถุงปาเต๊ะเป็นผ้าพันนะคะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อย มีอยู่หลายๆราคานะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะอ่า นะคะ มีอยู่หลายๆอ่าสีดำก็มีนะคะ ใครที่หาสีดำก็ยังมีอยู่นะคะ ตอนนี้เข้าไปดูได้เลยนะคะ หาที่ไหนไม่ได้เข้าลองลองตัดสินใจเข้าไปดูของเปรี้ยวดู ตัวนี้เป็นงานเนื้อด็อบบี้นะคะ เป็นผ้าปาเต๊ะเนื้อด็อบบี้ เป็นลายนกยูงนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นนกยูงพระราชินี รุ่นนี้นะจะบอกเลยสวยมาก นะ ตัดออกมาแล้วสวยจริงๆลายนี้นะคะ เป็นผ้าพันสามารถนุ่งพันได้เพราะเย็บริมมาแล้วนะคะ อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะคะ มีอยู่หลายๆราคา มีหลายๆสีนะคะ ขอฝากร้านนิดนึง เข้าไปดูได้เลยนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่นะคะ สิบโมงเช้านะคะ ถึงสองทุ่มเลยทีเดียวนะคะ หาที่ไหนไม่ได้ก็ลองดูนะคะ เข้าไปดูได้เป็นของฝากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ